คุณอิงคะ ขวดหัดดื่มมีส่วนช่วยให้ลูกน้อยทานน้ำได้เยอะขึ้นจริงไหมคะ แล้วขวดหัดดื่มเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ขวดหัดดื่มมีส่วนช่วยให้เด็กๆ ดื่มน้ำได้มากขึ้นจริงค่ะ เพราะขวดหัดดื่มเนี่ยออกแบบมาให้เจ้าตัวน้อยของเราใช้งานได้ง่าย และมีสีสันที่ดึงดูดความสนใจ ช่วยส่งเสริมให้เด็กรู้สึกสนุกสนานในการดื่มน้ำ ดื่มน้ำได้มากขึ้น ส่วนประโยชน์หรือหน้าที่ของขวดหัดดื่มเองนั้นคือ หนึ่ง ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อในปากและลิ้น ส่งผลต่อพัฒนาการพูดและการออกเสียง ช่วยให้เด็กเรียนรู้การดูดและการกลืนได้อย่างถูกวิธี สอง ช่วยพัฒนาทักษะการประสานระหว่างตาและมือ สาม ป้องกันการหก ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหกเลอะเทอะ ช่วยให้เด็กสามารถดื่มน้ำได้ทุกที่ทุกเวลา สี่ สุขอนามัย ขวดหัดดื่มมีฝาปิดสามารถป้องกันสิ่งสกปรกและฝุ่น ห้า สะดวกในการพกพา ใช้ในสถานที่ต่างๆได้ง่าย เช่นโรงเรียน หก ฝึกการดื่มด้วยตัวเอง ให้เด็กฝึกทักษะการดื่มน้ำด้วยตัวเอง เพิ่มความมั่นใจ สำคัญต่อพัฒนาการในอนาคตของลูกน้อยอย่างมากค่ะ
ขวดหัดดื่มแบบหลอดวัสดุ พี พี ขนาด เก้า ออนซ์ เหมาะสำหรับเด็ก หก เดือนขึ้นไป หลอดซิลิโคนแบบจดสิทธิบัตรเฉพาะ วัสดุคุณภาพสูง ทำจากซิลิโคนนิ่มพิเศษสำหรับเด็ก มีเทคโนโลยีป้องกันการหกสองชั้น ด้วยหลอดทรง วีคัท ป้องกันการหกและการไหลย้อนได้ดีเยี่ยม
จุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะคะ คือวาล์วระบายอากาศแบบ Force Touch ใช้เทคโนโลยีที่ช่วยลดแรงกด และเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายอากาศได้ดีขึ้น ช่วยป้องกันอาการโคลิกในเด็ก ไม่ทำให้เด็กท้องอืด
มาพร้อมฝาครอบป้องกันเชื้อโรคและแบคทีเรีย ด้ามจับออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ จับถนัดมือ ทำความสะอาดง่าย สามารถเข้าเครื่องอบ ยู วี เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อ ไมโครเวฟ ฆ่าเชื้อในน้ำร้อนได้
ผลิตจากสีคุณภาพสูงไม่หลุดลอกง่าย ผ่านการทดสอบจากการเสียดสีมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาว วัสดุเกรดสัมผัสอาหารเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปราศจากสารพิษและสารก่ออันตรายทุกชนิด ปลอดสารก่อมะเร็ง